สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่อิ๋วมาถ่ายอยู่กับพุ่มต้นงูเขียวค่ะ ที่บ้านแม่อิ๋วเรียกว่างูเขียวนะคะ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ ช่วยในเรื่องลดไข้อะไรพวกนี้ได้นะคะ มีดอกเป็นสีม่วงๆเล็กๆ ดอกสีม่วงเล็กๆ เดี๋ยวแม่อิ๋วจะถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกเนาะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นพุ่มเลยนะคะ จะเป็นพุ่มเลย ดอกเขาจะเป็นสีม่วง แต่ละพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน เป็นพุ่ม ไม้พุ่มเลย ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะคะ ที่แม่อิ๋วถ่ายให้ดูนี้ เป็นช่วงเช้า อากาศดีมากเลย มารับวิตามินดีด้วยกันนะ มารับวิตามินดีแล้วก็ชมต้นงูเขียวค่ะ ชมต้นงูเขียว สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก เพราะว่าเป็นไงคะ ได้ฝน ฝนตกลงมาเนาะ เขาชุ่มชื้น เขาก็งาม แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ